มือถือติดตั้งแอปสินเชื่อความสุขเอง ลบยังไง บางคนลบแล้วก็ไม่ออก ดูคลิปนี้ค่ะ ค่ะก็ต้องขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะ ในวันนี้อยู่กับเรา Raiwin YouTube ค่ะ ซึ่งในวันนี้ก็จะพาทุกท่านมาลบแอปสินเชื่อความสุขตัวนี้ออกกันนะ ซึ่งตอนนี้หลายๆคนอาจจะเจอแอปพลิเคชันตัวนี้อยู่บนมือถือของเรา ซึ่งเราไม่ได้ดาวน์โหลดมานะคะ แต่มันโผล่เข้ามาที่มือถือของเรา โดยเฉพาะเครื่อง ออปโป้ เนาะ วิธีการนะคะ เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนแรกกันก่อน โดยปกติคนเราเวลาจะลบก็กดค้างไปที่แอป แล้วก็กดไปที่คำว่าลบ และมันก็จะขึ้นถอนการติดตั้งสินเชื่อความสุข ก็ให้เรากดคำว่าลบ แต่บางคนนะคะ กดลบไปแล้วหรือว่าถอนการติดตั้งไปแล้ว มันก็ยังอยู่ ซึ่งวิธีการก็ง่ายๆเลย ให้เราเข้าไปที่การตั้งค่า เดี๋ยวลองวิธีการนี้ดูนะคะ ไปที่การตั้งค่า กดแตะเข้าไปสิ จากนั้นให้เราปัดลงมาแล้วก็กดไปที่คำว่าแอป จากนั้นนะคะ ให้เราไปที่การจัดการแอป แล้วก็ให้เราค้นหาแอป สินเชื่อความสุข ถ้าของใครเจอนะคะ ก็กดแตะเข้าไปที่แอปนั้น แต่ของน้ำไม่เจอ งั้นเดี๋ยวน้ำจะสมมุติว่าเป็นแอปพลิเคชันตัวนี้แทนละกัน อ่า สมมุตินะคะว่าเป็นแอปตัวนี้ ทีนี้พอเรากดแตะเข้ามาที่แอปสินเชื่อความสุขแล้ว ก็ให้เรากดไปที่ถอนการติดตั้งตัวนี้ แล้วก็กดตกลงถอนการติดตั้ง ต่อมานะคะ ถ้ายังไม่ได้ให้เราเลื่อนขึ้น และก็ไปที่การใช้เนื้อที่เก็บข้อมูล กดแตะเข้าไป จากนั้นกดล้างแคช แล้วก็ล้างข้อมูล แล้วก็กดย้อนกลับ พอล้างข้อมูลเสร็จปุ๊บ ก็ให้กดถอนการติดตั้ง แล้วก็กดตกลงที่จะทำการถอนการติดตั้งแอปสินเชื่อความสุข ถ้าหากทำเรียบร้อยแล้วก็จะปรากฏว่าแอปสินเชื่อความสุขของเรานะคะ ได้ถูกลบออกไปจากโทรศัพท์มือถือของเรา แต่ถ้าหากท่านไหนที่ทำตามแล้วมันก็ยังอยู่ คอมเมนต์มาได้เลยนะคะ เดี๋ยวเราจะได้มาดูวิธีการแก้ไขปัญหากันต่อไป แต่ส่วนตัวของน้ำคือกดลบในหน้าจอเลย ในด้านนอกเลยไม่ต้องเข้าไปที่การตั้งค่าก็หายนะคะ นี่ โอเคเนาะ สำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องขอตัวลาท่านผู้ชมไปก่อน สวัสดีค่ะ